สวัสดีค่ะทุกคนพบกับโอ๊คนะคะกับช่องอ๊คซังปากเป็ดค่ะ วันนี้โอ๊คจะมารีวิวนะคะ อุปกรณ์ทำความสะอาดนะคะ ที่โอ๊ครู้สึกว่ามันน่าใช้นะคะ แต่โอ๊คก็ยังไม่เคยลองนะคะ เราจะมาลองใช้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็คืออุปกรณ์ตัวนี้นั่นเองนะคะ มันเป็น wet sheet นะคะสำหรับทำความสะอาดนะคะ พรม โซฟานะคะ หมอน เบาะรถหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ คือจริงๆตัวนี้เนี่ยมันออกมานะคะ ประมาณน่าจะ2ปีแล้วนะคะแล้วโอ๊คก็ไอห่อเนี้ยโอ๊คก็ซื้อมา2ปีแล้วนะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าแกะออกมานะคะ มันจะยังใช้การได้อยู่หรือเปล่า แต่แบบมันยังซีลอยู่เนาะ คือเป็นคนชอบลองนะคะ เห็นอะไรออกใหม่เกี่ยวกับการทำความสะอาดก็จะต้องแบบอยากจะซื้อนะคะ ก็ไปซื้อมา แล้วก็มาเก็บไว้นะคะ ก็ยังไม่ได้ใช้ <laughs> จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ เพราะว่าเราก็แบบก็ใช้เครื่องดูดฝุ่นไปใจจริงๆก็คิดอยู่ว่าเครื่องดูดฝุ่นมันอาจจะไม่ค่อยสะอาด เพราะว่าเครื่องดูดฝุ่นนะคะ โดยเฉพาะไดสันนะคะ ที่โอ๊คใช้อยู่นะคะ มันจะค่อนข้างเข้าถึงซอกมุมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างลำบาก ฉะนั้นคือซอกของโซฟาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าเขาน่าจะทำความสะอาดได้ไม่ทั่วถึงนะคะ ในส่วนของชีทตัวนี้เนี่ยเขาใช้ในการทำความสะอาดนะคะ พรมนะคะ โซฟาที่เป็นผ้านะคะ ไม่ใช่โซฟาหนังนะ แล้วก็เป็นเก้าอี้ที่มีแบบเบาะหุ้มเป็นผ้านะคะ เบาะรถยนต์ คือส่วนใหญ่จะเน้นเป็นอะไรที่เป็นผ้านะคะ หนังนี่จะใช้ไม่ได้เหมาะกับการใช้ตัวนี้นะคะ คือเขาบอกว่ามันจะดักจับฝุ่นนะคะ เส้นผมนะคะ หรือว่าขนสัตว์ หรือว่าแบบยิ่งหน้าร้อนที่ผ่านมานี่นะคะ ยิ่งเฉพาะหน้าร้อนก็จะแบบมีเหงื่อจากเท้า หรือว่าแบบไขมัน หรือว่าคราบไคล ขี้ไคลอะไรอย่างงี้นะคะ ที่มันแบบ ตกค้างอยู่บนพื้นผิวเวลาเรานั่งบนโซฟา หรือว่าเวลาเราเหยียบบนพรมอะไรอย่างงี้นะคะ เขาก็จะสามารถทำความสะอาดได้ อันนี้ที่เขาโฆษณาไว้นะ แล้วก็นี่ปะคะ มีน้องแมวอยู่ก็แบบกำจัดขนหมาขนแมวได้นะคะ เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาลองใช้ตัวนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ก็คือโซฟาของบ้านอกนะคะ อันนี้ก็จะดูเรียบร้อยนิดนึงเหลือน้อง แมวน้ำไว้1ตัว เพราะว่าใส่ตะกร้าไม่ได้นะคะ เอาตุ๊กตาแล้วก็ผ้าห่มตัวอื่นนะคะ เก็บใส่ไว้ในตะกร้าแบบนี้นะคะ ก็จะดูเป็นระเบียบมากขึ้น ตัวนี้ใหญ่ไปหน่อย <laughs> เข้าลงมันเต็มตะกร้า เดี๋ยวเราเอาน้องหลบไปก่อน ก็เดี๋ยวจะลองมานะคะ ใช้ชีทตัวนี้นะ กับโซฟาข้างหลังนี้เลยค่ะ เพื่อให้นะคะได้เห็นชัดๆนะคะก็จะลองดูดฝุ่นก่อนนะคะ แล้วก็ใช้ชีทตัวนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากดูดฝุ่นนะคะ เพื่อดูว่ามันจะทำความสะอาดนะคะได้ดีกว่าเครื่องดูดฝุ่นหรือเปล่านะคะ สามารถเก็บตกแบบว่าพวกเศษฝุ่นเศษผงอะไรที่มันหลงเหลือค้างอยู่ได้ดีกว่าหรือเปล่านะคะ เบื้องต้นนะคะก็จะใช้เครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะคะ เป็นของไดสันนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีหัวที่จะใช้สำหรับทำความสะอาดโซฟานะคะมาให้ ยังไม่ได้ดูเลยนะเนี่ย นี่คืออะไรอ่ะ คือมันมีฝุ่นอะไรไม่รู้นะคะ เป็นใยๆติดอยู่ที่ ไอเนี่ย หัวดูดฝุ่นนะ คือพี่โยเป็นคนใช้ โอ๊คจะไม่ได้ดูดฝุ่นเลยนะคะ แล้วฝุ่นดำๆนี้มันมาจากไหนอะ ไอเนี่ย นี่คือก้อนฝุ่นที่ออกมาจาก นี่นะคะ จากโซฟาที่นั่งของอันเดียวนะ นี่นะคะก็คือฝุ่นที่ได้จากการทำความสะอาดโซฟา นะคะ ตรงนี้ ทำความสะอาดโซฟาก็มีฝุ่นนะคะ ติดเครื่องดูดฝุ่นออกมาประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาลองใช้นะคะ ตัวนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เขาบอกว่า1ชีท1แผ่นนะคะ สามารถทำความสะอาดนะคะพรมพื้นที่ความกว้างประมาณ1เสื่อตาตามิ เอ้ย2เสื่อตาตามินะคะ ชีทนึงเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เขาบอกว่าให้ใช้แค่สัปดาห์ละ1ครั้งนะคะ1ซองมี4ชีท ก็1ซอง ก็ใช้ได้ประมาณ1เดือน ถ้าใช้อาทิตย์ละ1แผ่นฝั่งไหนละเนี่ย ฝั่งไหนก็ได้มั้ง เขาจะมีส่วนผสมนะคะที่ทำให้คราบสกปรกนะคะ มันลอยตัวขึ้นมา แล้วนี่เขาก็จะแบบชีทก็จะเป็นประมาณนี้ ให้จับได้สะดวกแบบนี้นะคะ ช่างคิดเนาะ ลองดูกันเลยดีกว่า นี่นะคะ จากที่เช็ดก็จะมี ผ้าแบบดำๆ ติดมานะคะ แล้วก็มีเศษผมนะคะที่เมื่อกี้ดูด แล้วอาจจะตกหล่น อุ๊ยแต่มันดำมากเลยอะ สกปรกอะ อันนี้คือฝั่งที่เช็ดจากของพี่โยนะคะ คือแบบดำขนาดนี้อันนี้ของโอ๊ค หรือมันใช้ได้แค่ฝั่งเดียวอะ ดำมากเลยอะ คืออย่างแบบพวกโซฟาหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ เราไม่สามารถแบบถอดซักได้ ถอดซักได้ไหมอะ มันถอดซักไม่ได้นะคะ ก็เลยแบบ เนี่ย ดูดี แล้วเราก็แบบนอนนะคะ ทั้งนั่งทั้งนอนนะคะ เราก็สัมผัสกับเขาทุกวันนะ แต่แบบมันสกปรกอะ หลังจากที่โอ๊คนะคะได้ลองใช้นะคะ ตัวชีทตัวนี้แล้วนะคะ ที่อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะคะ ก็คือว่ามันสกปรกมากเลยนะคะสำหรับโซฟาของเรานะคะ คือแบบ ส่วนตัวแล้วรู้สึกชอบนะคะ ชอบตัวนี้มากเพราะว่ามันแบบอย่างที่เขาเขียนไว้เนาะเขาสามารถที่จะแบบเช็ดพวกคราบเหงื่อคราบขี้ไคลอะไรที่มันค้างอยู่บนพื้นผิวโซฟานะคะ หรือพื้นผิวที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ของเราที่เป็นผ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซฟาผ้านะคะ หรือเก้าอี้ผ้านะคะ ต่างๆ ตุ๊กตาหมอน cushion ต่างๆนะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้นะคะ เช็ดได้เลยนะคะ ซึ่งอย่างโซฟาอย่างเงี้ยเราไม่สามารถถอดปลอกออกไปล้างออกไปซักได้ เพราะฉะนั้นคือมันก็สกปรกนะคะ คือแม้ว่านะคะเราจะทำความสะอาดด้วยการใช้เครื่องดูดฝุ่นนะคะ ดูดฝุ่นที่โซฟาแล้ว แต่ว่าพวก คราบเหงื่อคราบขี้ไคลอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่สามารถที่จะแบบ ถูกกำจัดออกไปได้จากการใช้นะคะ เครื่องดูดฝุ่นเป็นรอยนิ้วเลย เครื่องดูดฝุ่นนะคะ ก็ส่วนตัวรู้สึกว่าแบบ คือพอเห็นอันนี้แล้วรู้สึกว่าแบบ โซฟาสะอาดขึ้นมาทันทีหลังใช้นะคะ แล้วก็แบบรู้สึกว่าอยากนั่งนะคะ อยากสัมผัสนะคะ จากที่เราแบบเดี๋ยวยิ่งช่วงนี้นะคะเพิ่งผ่านฤดูร้อนมานะคะกำลังจะเข้าฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ซึ่งฤดูร้อนนี่แน่นอนอยู่แล้วค่ะว่าบนโซฟาจะต้องมีคราบเหงื่อของเราติดอยู่แน่นอนนะคะ แล้วก็สิ่งสกปรกต่างๆ จะต้องติดค้างอยู่นะคะดังนั้นคืออยากให้เพื่อนๆนะคะ ลองใช้ตัวนี้ดู นี่เลยนะคะ ก็ใช้ดีมากๆ ในส่วนตัวรู้สึกดีนะคะเพราะรู้สึกแบบใช้แล้วรู้สึกสะอาด รู้สึกโซฟาสะอาดขึ้นมาทันทีอยากจะนั่งนะคะ ก็ลองไปหาซื้อกันดูค่ะ ซื้อได้ตามร้าน drugstore ทั่วไปนะคะ ของคาโอนะคะ ควิกคุรุควิกคุรุนะคะ อันนี้ก็จะดังในส่วนของ พวกกระดาษเปียกหรือว่า กระดาษแห้ง พวกกระดาษที่ใช้ทำความสะอาดบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยี่ห้อนี้จะดังเลย ก็จะแบบ เห็นเยอะนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็ขอจบนะคะ การรีวิวการใช้ชีทนะคะทำความสะอาดนะคะโซฟาไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ เรื่องของอุปกรณ์ทำความสะอาด หรือว่าเคล็ดลับทำความสะอาดต่างๆนะคะ กดไลค์นะคะ กด Subscribe ติดตามกันได้เลยนะคะ เพราะว่าโอ๊คจะชอบนะคะ ลองอุปกรณ์อะไรต่างๆ ที่เกี่ยวกับการทำความสะอาดของญี่ปุ่นนะคะ หรือว่าอยากรู้อยากให้ลองตัวไหนนะคะ มีตัวไหนที่คิดว่ามันน่าสนใจนะคะ แจ้งมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวโอ๊คจะไปซื้อมาแล้วก็มาทำรีวิวให้ดูค่ะ นี้ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามมาจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้โอ๊คด้วยค่ะ